สวัสดีค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะกับ
สวัสดีครับ
RF One Piece ค่ะ วันนี้ซาร่าก็มานอกสถานที่นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบิวครับ
ค่ะ พี่บิวนะคะ ในวงการ Exotic Pet นะคะ จะจะรู้จักกันดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่พี่บิวชอบเลี้ยงเต่าใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเต่าค่ะ เราจะพูดถึงตุ๊กตาผ้าของสะสมของพี่บิวกันค่ะ
ครับ เริ่มจากอะไรดี
คือตัวเซล่าเนี่ยก็สะสม figure ใช่ไหมคะ เป็นตัวคน แล้วทีเนี้ยเซล่าก็อยากได้สัตว์ ก็เลยอยากได้เป็นตุ๊กตาผ้า อยากให้พี่แนะนำให้หน่อยค่ะว่าเป็นเซตไหนดี
ก็เซตที่อยู่ข้างหน้านี้เลยครับ
อืม
เป็นเซต สิบหก ตัว Recommember ก็คือของ Banpresto ครับ ก็คือจะเป็นรุ่นที่ประกวดชนะในญี่ปุ่นของ
อ๋อ
Banpresto แล้วก็ได้ทำออกมา เพราะฉะนั้นยังมีตัวที่ไม่ได้ทำออกมา
อ๋อ อืม คือเขาจะได้ทำเป็นแค่บางตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยมันไม่ทำ
อ๋อ งั้นเรามาดูเซตนี้กันเลยดีกว่า เซตนี้มีกี่ตัวคะ
เซตนี้มี สิบหก ตัวครับ
มีสิบหกตัวใช่ไหม
ซาซาร่าอยากได้เริ่มจากเซตไหนก่อน
เออเซล่าเอาตัวนี้ก่อนเลย ชูชู เราก็จะพูดถึงตัวละครกันนะคะค่ะ
ครับ
เออ คนยังมีดราม่า สัตว์ในเรื่องนี้ก็มีดราม่าเหมือนกัน ขอให้พี่พูดถึงตัวละครหน่อย
ก็ชูชูเนี่ยออกมาตอนบาร์กี้นะครับ แล้วก็เฝ้าอยู่ร้านอาหารสัตว์ ขนาดเจ้าของไม่อยู่แล้วก็ก็ยังเฝ้าอยู่ ซึ่งเป็นหมาที่ซื่อสัตย์มาก
ใช่ ใช่ แล้วก็ไม่กลัวใครด้วย สู้กับสิงโตด้วย สู้กับลูฟี่ด้วย คือไม่กลัวเลย
ใช่
เป็นหมาที่กล้าหาญ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ชูชูไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในภาพเปิดตอน ซึ่งไปเปิดอะขายอาหารสัตว์ ร้านอาหารสัตว์เองเลย
จริงเหรอ หมาเนี่ยนะ
ใช่ กับนายกเทศมนตรีครับ
อ๋อ อย่างนั้นเรามาพูดถึงดราม่าตัวต่อไปเลย ตัวที่เซร่ากอดอยู่นี่แหละค่ะ นี่ก็ลาบูนตัวนี้ก็เศร้าเหมือนกัน
โอ้โห ตัวนี้เด่นมากเลยครับ ลาบูนก็อยู่ทางเข้าปากทางเข้าเรดไลน์ แล้วเนี่ยหัวที่มันเป็นแผลอย่างเงี้ย เพราะว่า
มันชน
มันไปชนเรดไลน์
ใช่
มันมีรอยรอยวาดของ
ลูฟี่
กลุ่มหมวกฟาง ลูฟี่เป็นคนวาดให้
ใช่ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยจะให้รักษาไว้เพื่อที่จะไม่ทำร้ายตัวเอง
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วก็จะมีกลุ่มโจรสลัดชื่อว่ากลุ่มลุมบ้าที่บุ๊กอยู่
ใช่ครับ
ใช่ เหมือนเขารอกลุ่มนั้นอยู่ แล้วพี่พี่บุ๊กกลับมาเนี่ยมาอยู่กับกลุ่มลูฟี่ก็เพราะว่าอยากจะมาเจอลาบูนใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปเราพูดถึงเกาะต่อไปเลยดีกว่า
ก็ต้องเป็นนี่เลย
อันนี้หมีหิว
เกาะอะไรเอ่ย
เกาะเออเกาะเกาะดำ
ถูกครับ ซึ่งเป็นเกาะของชอปเปอร์
ใช่ ใช่
กำเนิด
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาตุ๊กตาชอปเปอร์นี่เยอะแยะไปหมดเลย
อืม คือชอบช็อปเปอร์พิเศษหรือเปล่า
<laughs> ไม่หรอกครับ มันเยอะ แล้วทีนี้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหมีปีนเขาเนี่ยชัดเจน ตัวนี้สามารถหมุนหัวได้เลย
ไหน ขอดูหน่อย ค่ะเออเจ๋งเนาะตุ๊กตาหมุนหัวได้
ใช่
เขามีมารยาทด้วยนะหมีภูเขาอ่ะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเจอ มาเจอหมีปีนเขาเนี่ยมารยาทนักปีนเขาต้องทำยังไงเอ่ย
ก็นี่ไงทำความเคารพ
ถูกต้อง
<laughs> น่ารักเนาะออกแป๊บเดียวแต่ว่าดังมากๆเลยแล้วว่ามันตลกดีมันดูตุ้มเตี้ยมอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ตัวต่อไปเป็นอะไร
ตัวต่อไปก็คือเกาะเดียวกันก็คือลาพาน
ลาพาเป็นกระต่ายกินเนื้อ
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยมีตัวลูกอยู่ด้วย
ใช่อันนี้ก็ต่อสู้เก่งมากเลยนะไปเจอกับตอนที่ลูฟี่กับซันจิพานามิไปหาหมอ
ใช่ครับบนข้างบน
ใช่ก่อนที่จะเจอชอปเปอร์แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยตอนแรกก็ต่อสู้กันซันจิปราบแต่สุดท้ายตอนสุดท้ายก็มาดีกันเพราะว่าไปช่วยแม่กระต่ายที่ถูกฝังหิมะหิมะฝังอยู่แล้วลูกกระต่ายเนี่ยก็นั่งร้องไห้อยู่ก็เลยไปช่วย
ใช่ ถูกต้อง ครับ
เดี๋ยวจะถามก่อนว่าเนี่ยที่ออกมาทั้งสิบหกตัวเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนออกก่อนออกหลังเพราะมันต้องเรียงลำดับใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือตัวเนี้ยออกตัวแรกเลย
อ๋อแล้วเราจะดูยังไงอะ
เบโปะ เนี่ยครับที่ป้ายมันจะมี number number ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ป้ายป้ายอะไรอะคะ
ใช่ครับ ป้ายสีส้มเนี่ยครับ
อ๋อคือเขาเรียกนะป้ายส้ม
ครับผม
อ๋อค่ะแล้วคือไหนตัวนี้มันคือยังไง
เบโปะนี่มาแรงแซงชอปเปอร์มากเลยนะตอนนี้ใครๆก็อยากได้ แล้วก็เบโปะเนี่ยมันเป็นอยู่ในเผ่ามิง
เผ่ามิง
อยู่ในเกาะโซที่ตอนล่าสุดนี้
อ๋อล่าสุดเลยถ้าเกิดพูดถึงเผ่ามิงเนี่ยเซล่าชอบตัวละครตัวหนึ่งมากเลยชื่อว่าแครอทเป็นกระต่ายเซล่าอยากให้ขึ้นเรือที่สุดแล้วอ่ะชอบมันน่ารักอะก็ชอบ
อ๋อ ขึ้นเรือจะให้เป็นเหรอ
จริง ทำไมอ่ะ
แล้วจินเบย์อะ
โอ้ยจินเบมได้อยู่แล้วแต่คือเซล่าลุ้นแครอทเพราะว่าแครอทเนี่ย
ก็ต้องรอดู
เป็นผู้หญิงแล้วก็สู้เก่งด้วยและอีกอย่างตัวละครมาใหม่ก็มีแต่ผู้ชายผู้ชายหมดเลยตอนนี้ผู้ชายแปดผู้หญิงสองอย่างเงี้ยแล้วพี่มีอะไรจะพูดถึงเปโปะอีกไหมคะ
อืม ก็เบโปะก็รู้อยู่ว่าอยู่กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดกับรอ
อืมเขาทำหน้าที่อะไรอ่ะ
เป็นต้นหนเรือครับ
โอเคงั้นเราพักเปโปะไว้ก่อนเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า
ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย เห็นกันอยู่บ่อย
เป็นโทรศัพท์
ๆ ถูกต้อง แต่นี้เป็นหอย
อ๋ออันนี้เป็นของใครอะคะ
เออเป็นของกองทัพเรือครับ
อืม
ก็คือโทรสารเนี่ยถ้าเกิดเป็นของใครเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนั้นเลย
เออมีเอกลักษณ์ใช่อย่างโดฟลามิงโก้ก็จะมีแว่นอย่างลอก็จะมีหมวกใช่ไหมคะเออเจ๋งดีนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง
เรามาพูดถึงตัวต่อไปอะไรดีอืม
งั้นตัวต่อไปมาดูตัวนี้ดีกว่า
เป็นตัวปลอมของชัปเปอร์
ถูกต้องครับ
อยู่ในเกาะนิวเวิลด์
ใช่ครับ
อืม
เป็นหมาจิ้งจอก ชื่อว่า
โนราคิซึเนะ
ถูกต้องครับ
ก็ทำเหมือนเลยแต่ว่าจะไม่มีกากบาทบนหน้าผากเหมือนชอปเปอร์นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันไม่ไม่ใช่ตัวเด่นแต่ว่าทำออกมาเพราะว่า
อืมก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่ใช่ไหม
ได้คะแนน ใช่ครับ ชื่อมันไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ต่อไปงั้นเอาเกาะนี้เลยดีกว่าเซล่าชอบมากอาราบัสตา
อ๋อ ตัวนี้ก็
เป็นของวิวี
กาลู
กาลูกากาลูก็จะมีพวกของเขานะแต่เขาไม่ได้ทำออกมาใช่ไหม
เป็น ทำออกมาครับ แต่ว่าเป็นตัวพวกพวกเล็กๆที่อยู่ตรงหน้านี้
อ๋อคือไม่ได้ถูกโหวต
ใช่ ไม่ได้ทำออกมาเป็นงานนี้มากกว่าครับ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป
อ๋อค่ะ
เป็นนกแก๊งนกเป็ดน้ำเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะ
ที่เอาไว้ขี่
ใช่จะอยู่กับวิวีตลอดเลยใช่
ถูกต้องครับ และอีกตัวหนึ่ง ที่ ดังมาก
ไอ้นี่กังฟูจูกองเลยนะคะเขาก็จะเป็นพยูนที่อยู่กันเป็นฝูงค่ะ
ๆครับ ใช่ อยู่กันเป็นฝูงก็ต้องมีตุ๊กตาอยู่กันเป็นฝูงเหมือนกัน
อ๋อคือเก็บไว้เป็นฝูงใช่เขาจะเป็นพวกชอบหาเรื่องคนอื่นไปเรื่อยหาเรื่องอุซบนะแต่อุซบแพ้แต่เขามาแพ้ลูฟี่ของเรานี่เองนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ ลูฟี่เลยกลายเป็นอาจารย์ไปเลย
ใช่ก็ติดกันเป็นขบวนเลยแต่ลูฟี่ก็คอยสอนศิลปะป้องกันตัวให้พวกเขาค่ะ
ใช่ครับ
อาราบาต้าเนี่ยเซล่าชอบมากเลยก็เพราะว่า X ออกโรง
S ออกโรงก็ต้องมีตุ๊กตา
แล้ว
S เหมือนกัน
ท่านไหนขอดูหน่อย
แต่ว่ามันทำออกมาเป็นตัวเล็กเท่านั้น
อ๋อ
แต่ซึ่งนี่เป็นงานเก่า
เอสเนี่ยเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะแต่อาจารย์โอดะใจร้าย
ใช่แต่ ใจร้ายมาก
เขียนให้เอสจากไปใช่ค่ะลูฟี่เสียใจมากๆเลย
ใช่ครับ
น่ารักอ่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงแก๊งนี้เลยดีกว่าแก๊งอันลักกี้นะคะใช่เป็นเอเย่นของบาล็อกเวิร์ก
ครับ
มิสไฟเดย์กับมิสเตอร์เทอร์ทีน
ถูกต้องครับ
สองตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกน้องของคอคไดค่ะมิสไฟเดย์เนี่ยก็จะ เป็นอีแรงส่วนอันนี้มิสเตอร์เทอร์ทีนก็จะเป็นนาคเขาก็จะเป็นคอยส่งข่าวแล้วก็ถ้าเกิดใครทำผิดเนี่ยเขาก็จะไประเบิดส่วนอาวุธของมิสไฟเดย์เนี่ยจะเป็นปืนคู่นะคะส่วนมิสเตอร์เทอร์ทีนมิสเตอร์เทอร์ทีนจะเป็นหอยติดมีด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เอาไว้ด้วยกันขี่กันวางไว้แล้วมาพูดถึงเกาะต่อไปเกาะอะไรคะพี่บิว
ก็ทิศละปาครับ ก็คือนี่เลยกระรอกคู่
อืม อันนี้ก็เป็นคู่พี่น้องลิสกี้นะคะเป็นลูกน้องของเจ็ดเทพโจรสลัดเหมือนกัน
ใช่ครับ เกโก้โมเลีย
ใช่จะคอยเป็นคนคอยขนคนไปให้เก็กโก้
ครับ แล้วก็เอาเงาเนี่ยใส่เข้าไปในศพ
ใช่ค่ะแต่เห็นอย่างนี้นะคะ
เห็นน่ารักอย่างเงี้ย
ใช่ตัวจริงของเขาอ่ะไม่น่ารักเลยเป็นพวกใช่เป็นพวกของลอล่า
เงาของเขา ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ก็สองตัวเนี้ยหายากที่สุดในสิบหกตัวนี้แล้วครับ
อ๋อสิบหกตัวคือต้องราคาสูงด้วยป่ะคะหรือไง
ไม่ใช่ครับ ก็คือหายากแต่ว่ามันก็มีหลายเกรดหลายราคา ก็คือตัวไหนหายากก็อาจจะราคาสูง
อ๋อแล้วคือพวกตุ๊กตาผ้าเนี่ยมันจะมีแบบ limited อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะคะ
มีครับ
อย่างเงี้ย
นี่ครับที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือชอปเปอร์ขี่ซันนี่เป็นของเซเว่นอีเลฟเว่นมี สองพัน ลำบนโลก
อ๋อเออเจ๋งเจ๋ง
ใช่ แล้วก็กล่องสีขาวนี่ก็คือชุดคนเก้าคนเซเว่นอีเลฟเว่นคือบีบมีเสียง
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือจะ limited อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้มีแค่ห้าร้อยชุด
อ๋อเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งอืมต่อไปเราพูดถึงพี่น้องลิสกี้เสร็จแล้วเรามาพูดถึง ของเพโลน่ามากดีกว่า
ครับ
ไหนนี่
อยู่ข้างหน้านี่เลย
ถ้าชอบถ้าชอบอันนี้อันนี้ก็คือโกด
<laughs> ครับ ก็อันนี้เป็นพลังของเพโลนาครับ
ใช่ค่ะเป็น
เพโลนากินผลโฮโลโฮโลเข้าไป
ใช่ก็เป็นพลังว่างเปล่า
ใช่
เพโลน่านี่เก่งมากเลยรู้ไหม
เก่งมาก
ซันจิโซโลลูฟี่แพ้หมด
แพ้หมด
ใช่แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ชนะก็คือ
<laughs> อุซบ
ถูกต้องเพราะอุซบเนี่ยเขาบอกเลยนะประกาศเลยว่า ไม่ผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ก็เลยชนะเลย
ใช่ แล้วตัวต่อไปก็ตัวนี้คุมาชิเป็นตุ๊กตาหมีของเพโลนาเพโลนาจะไม่ชอบให้เขาพูดมากเลย เพราะว่าเหมือนมันจะดูไม่น่ารัก
อ๋อตัวนี้อุซบก็ปราบเหมือนกัน
ใช่ครับ อุโซปราบเรียบเลย โดนเอาเกลือยัดปาก
เอาเอาเกลือยัดปาก <laughs> ใช่หมดยังเนี่ยพี่บิว
เอ่อ นี่เลยตัวสุดท้าย
ไหน
นี่เมกาโลอยู่ในเกาะเงือก ก็เมกาโลเป็นสัตว์เลี้ยงของ
เจ้าหญิงชิราโฮชิ
ใช่ครับ
คิดดูนะเวลาที่เจ้าหญิงชิราโฮชิจะออกไปเที่ยวกับลูฟี่เนี่ยก็จะแอบอยู่ในป่าตัวใหญ่มากอะ
ใช่ ซึ่งชิราชิขี้กลัวมาก
จริงเหรอโอ้
ไม่ไม่ยอมออกไปไหนเลย
แล้วคือทีเด็ดของฉลามตัวนี้เลยนะที่เสื้อค่ะเป็นเสื้อของคริมินอลนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งปั๊บปะกุเป็นคนออกแบบ
อืมเป็นคนออกแบบ
เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังไปแล้วตอนนี้
เจ๋งนะหมดแล้วใช่ไหมตัวสุดท้าย
หมดแล้วครับ ก็แจกตัวนี้เลยแล้วกันให้กับรายการ
จริงเหรอ
ครับ
ให้จริงเหรอ
ครับ
อ่างั้นเชล่าแจกต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่มากดติดตามช่อง RF Reptile Factory ค่ะ
แค่ติดตามเหรอ
เอางั้นให้เมนด้วยดีกว่าว่าแบบว่าติดตามแล้วแล้วก็ชอบสัตว์ตัวไหนที่สุดในวันพีชแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่ม
ได้
ป่ะวันนี้เชล่าก็ต้องขอบคุณพี่บิวมากนะคะเดี๋ยววันหลังจะมารบกวนใหม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะก็จบแค่นี้แล้วนะคะอย่าลืมมากดติดตามช่อง
ขอบคุณครับ
RF Reptile Factory กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย